ครับผม สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปรีวิวตลาดห้วยเดื่อว่าซั่นครับ ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาภารกิจพิเศษครับ อยู่ทางหนองวัวซอ พอดีมันได้ค่ำแล้วพอดีก็เลยได้เวลาสิ พอมีเวลาจักหน่อยสิออกไปหาเบิ่งของกินครับ อยู่ตลาดห้วยเดื่อครับ อันนี้ก็มากับอ้ายเพิ่น
สวัสดีครับ
มาร่วม
ครับพี่น้อง
ร่วมภารกิจกันก็เลยได้มานำกันอีก เดี๋ยวไปเบิ่งของกินกันครับ ว่ามันเป็นตลาดอีสาน ตลาดอาหารอีสานนี่ มันสิมีหยังแหน่
ของป่า
ของป่าว่าซั่นครับ ก็เดี๋ยวให้ใช้เวลาขับรถก็ประมาณจักนาที ประมาณ 3 โลได้เนาะ เวลาก็สิประมาณจัก 20 นาทีน่าจะถึง เดี๋ยวไปถึงตลาดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มึงรีวิวกลางทางกันเลยเด้อ
มึงรีวิว
ตอนนี้กำลังออกจากวัดครับพี่น้อง
ตอนนี้พี่จ้อครับขับรถอยู่
ครับผม
ครับ เดี๋ยวมื้อไอ้หาหม่องยูเทิร์นกันครับ ตอนนี้ อากาศก็เย็นๆ ครับทั้งพี่
<laughs> อันนี้บรรยากาศช่วงประมาณ 5 โมงแลงนะครับพี่น้องครับ
อากาศดีครับ บรรยากาศดี
รถหลาย
รถหลาย รถหลาย กำลังเลิกงานพอดี
ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนอุดรหนองบัวลำภูนะครับพี่น้อง พอดีมีโอกาสได้มาปฏิบัติงานครับ ก็ได้เวลาหาก็ว่าง ก็เลยว่าชวนกันไปเบิ่งตลาดห้วยเดื่อครับพี่น้อง ว่าสิหาแนว
ของป่าว่าซั่น
ว่าสิหาของป่า <laughs> เบิ่ง ไปเบิ่งเนี่ย ไปรอเบิ่งก่อนว่ามีหยังเป็นตากินบ่ <laughs> ปลาผมปลา
บรรยากาศ โอ้ ข้างหลังวัดยังเป็น
ตรงนี้เขาเอิ้นโค้งแตงโมเนี่ย เพราะว่าหยัง ขายแตงโม
ที่หม่องเขาอยู่หลังวัดน่ะ ยังเป็นตาเบิ่ง เป็นตาถ่ายครับ ข้างหลังเป็นป่าเขา
อ๋อ
ข้างหลัง ข้างหน้าเป็นวิว โอ้ บรรยากาศดี
วัดหยังก็วัดป่าหนองแซง
วัดป่าหนองแซง หรือว่าวัดราชสงเคราะห์ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับ ครับ ตอนนี้ก็
แยก
มาถึงแยกหนองวัวซอครับ ไฟแดงหนองวัวซอ ตอนนี้หนองวัวซอนี่ เป็นหยังคือตั้งชื่อว่าหนองวัวซอ เพราะมีรูปงัวอยู่สองตัวแม่นบ่ครับ
สาม
เออ งัวใหญ่สองตัว งัวน้อยตัวหนึ่ง วัวซอนี่ งัวหลายบ่เหรอ
มันซ้อกันอยู่
ซ้อกันบ่ งัวแต่ก่อนงัวหลายบ่สมัยก่อน ครับ เดี๋ยวให้ คนรู้ของหนองวัวซอมาตอบเอาเด้อคันไผเห็นคลิปนี้ ให้เพิ่นมาให้ข้อมูลเอาครับ เป็นหยังคือตั้งชื่อว่าอำเภอหนองวัวซอ ครับผม ตอนนี้ออกจากไอ้หนองวัวซอมาสักพักก็ประมาณ2 กิโลก็สิเริ่มเป็นเขตหนองบัวแล้วครับ จังหวัดหนองบัวลำพูครับ เห็นป้ายไกลๆอยู่บน
ข้ามสะพานมาแล้วเมื่อกี้นี่เข้าเขตหนองบัวแล้วครับนี่
เข้าเขตหนองบัว
แต่ก่อนก็เป็นจังหวัดอุดรเนาะ หนองบัวลำพูนี่
เพิ่นมาแยกแม่นบ่ล่ะ
แม่น
นี่ครับป้าย
ประตูโค้งบ่
ประตูอีหยังเพิ่นนี่ล่ะ
คันวัดก็เอิ้นประตูโค้ง
หม่องเที่ยวเพิ่นก็มีหยังวัดถ้ำกองเพลพิพิธภัณฑ์หอยหินโบราณวัดถ้ำสุวรรณคูหา หม่องเที่ยว ไผมีโอกาส
ตอนนี้ก็ มันก็เป็น สลัวสลัวแบบเหมือนฝนจะตกเด้แต่ว่ามันบ่แม่นหน้าฝนนะพี่น้องมันก็เป็นมัน
ครึมๆเนาะครึมๆแบบมันค่ำไวอ่ะ
ค่ำไว
ค่ำไว ก็ขออภัยด้วยครับนั่งรถมันก็กล้องมือบ่นิ่งเด้ จักหน่อย โยกไปตามสภาพผิวถนนเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องอย่าว่าโอ้ยมารีวิวผิวถนนให้เบิ่งว่า ถนนดีครับ4 เลน
ข้างหน้านี่สิเป็นไอ้ ทางแยกเข้าวัดถ้ำกองเพลนะครับพี่น้อง
วัดหลวงปู่ขาวเนาะหลวงปู่ขาว
ขาวอนาลโย ตอนนี้พระอาจารย์ หลวงตาอินครับเพิ่นกำลังมาบูรณะให้อยู่
หลวงตาอินวัดป่านาคำน้อย
ครับหลวงตาอินถวาย
นี่ครับป้าย วัดถ้ำกองเพลวัดถ้ำเอราวัณครับ บ้านห้วยเดื่อ นะครับเข้าเขตบ้านห้วยเดื่อแล้วครับพี่น้อง คาดว่าอีกบ่ไกล ครับถือกินละ แต่ก่อนเพิ่นอยู่ร่องนี่เด้หมู่ตลาดย้ายเข้าไปในอีก
อยู่แต่ก่อน
อยู่ใต้อยู่นี่อยู่
ฝั่งขวามือฝั่ง
ร่องเขานี่
ฝั่งขวามือเฮานี่ไหม
นั่นละแต่บ่แต่ก่อนอยู่ร่องเขานี่ข้างล่างนี่บัดนี้เพิ่นยับขึ้นไปเทิงเด้
ยับขึ้นไปติดเขา
ยับขึ้นไปเทิงเขาร่องหุบเขาพุ่นน่ะ
นี่ข้างหน้านี่ละมั้ง ซ้ายมือ กำลังสิฮอดแล้วนะพี่น้องครับ
ใจเย็นครับเดี๋ยวมาลุ้นกันมาเบิ่งมื้อนี้ว่า อาหารป่าเด็ดๆนี่สิมีหยัง ฤาษีเป็นจั่งซั่นบ่ บ่เอานะ
อาหารป่าเด็ดๆมีแต่ก่อนอยู่แถวนี้นี่
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วย้ายขึ้นไปยับขึ้นไปข้างบนแต่ก่อนมันอยู่นี่ครับ ขวามือของเฮานี่
กลายเป็นเซเว่นแล้ว
แถวๆนี้ล่ะผมถ้าจำบ่ผิดนะ เดี๋ยวขึ้นไปอีกสองโค้งเขานี่ครับ
อันนี้ก็พิพิธภัณฑ์หอยโลกล้านปีอิหยังนี่
นี่ครับ หม่องท่องเที่ยวครับพี่น้อง ขวามือครับ
หอยอิหยัง 150 ล้านปี
ประมาณสองโค้ง
หอย
มันจะอยู่ซอกเขาซอกนี่แหละ ท้องฟ้าจำลองตลาดห้วยเดื่อเห็นบ่
แม่นหวา
แม่นพี่ นี่ ขวามือนี่แม่นบ่
เส
บ่แม่น บ่แม่น ไปอีก ไปอีก
ขวามือนี่คือหยังนี่พี่น้อง
นี่ล่ะ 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 โอ้ย
โอ้ย โอ้ แม่นหวา
เออ เขาย้ายมาพี้เพีย ตลาดใหญ่อยู่พี้เพีย
โอ้
เลยนิดนึงพี่น้อง
ย้ายมาแต่ยามใด
รถไหลถ้าโดนแล้ว นี่ครับ เลยตลาดเมื่อกี้ขึ้นมาก็สิมีอีกครับ นี่ครับ
บ่ แต่ก่อนบ่เห็นนะ บ่เห็นมีนะ
มันสิมีรูปหมูวะ หรือหยังแรด แรดอยู่นะ นี่ตลาดนี่คนหลายครับ
ไดโนเสาร์ตัวนะ
ฮะ
ไดโนเสาร์
บ่ โอ้ ไดโนเสาร์ก็ไดโนเสาร์ มันก็คือแรดเนาะ
โอ้ นี่ว่าตลาดห้วยเดื่อหม่องใหม่ นี่ล่ะ โอ้ย เราเข้าใจว่าหม่องนั้น
เพิ่นย้ายขึ้นมาพี้โดนเติบแล้ว
แสดงว่าบ่าวจ้อก็บ่ได้มาโดนนะพี่น้อง
แม่นครับ แม่น
โอ้
นี่ครับ
แม่นบ่ว่ามาแต่กี้ หรือว่าบ่ได้ผ่าน
อันนี้เป็นตลาดใหญ่สุด เป็นอาหารป่า อาหารอีสานครับ พวกเห็ด หน่อไม้ มีเบิดนะครับพี่น้อง ผมสิไปหาเบิ่งพวกไอ้แปลกๆนะ ของแปลกมานี่นะ มาเบิ่งกันครับ ถึงแล้ว ก็มีมาตรการอยู่ครับ มาตรการเข้าใช้บริการตลาดประชารัฐชุมชนห้วยเดื่อเนาะ
ใส่หน้ากาก ล้างมือ
มีครับ มีแมส มีสวมแมส มีล้างมืออยู่แล้ว เดี๋ยวสิเปลี่ยน ผมสิเป็นคนย่าง เดี๋ยวให้พี่จ้อถ่ายให้เนาะ ก็อาจสิบ่ได้คุยหยังหลายเด้อครับเด้อ สิถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ว่าเพิ่นขายหยังแหน่